สวัสดีนะคะ ทุกท่านค่ะ ทักทายตอนเย็นนะคะ ลายยอดฮิตยอดนิยม ปากกาตรอบ ไหมน้อยเนื้อแน่นๆเลยนะคะ ไหมน้อยไหมบ้าน ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ไหมเส้นเล็กลายผ้าเลยเล็กนะคะ ลายเล็กละเอียดผ้านุ่มมาก คนทอทอแน่นมาก ผ้าผืนนี้จะสีออกโทนเขียวทองนะคะ ในคลิปจะออกแดงนะคะ แต่จริงๆผืนจริงจะไม่ได้ออกแดงเท่าช่วงตรงนี้นะคะ จะมองดูมาเป็นโทนสีเขียวทองนะคะ ทอ3ตะกอโคมนะคะ ตังกอใบเจือนโกม จะเป็นลายลูกแก้วเล็กๆแบบนี้ สอดริมเชิงบนล่างนะคะ ผ้าผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้ว ผ้านุ่มมาก ทอแน่นมากนะคะ เจ้าของผ้านี่โพ้งริมเอาไว้ไม่ให้ริมลุ่ย ช่วงนี้งานที่ทอเก็บงานไหมบ้านที่ทอเก็บไว้ใช้เองเนี่ยออกมาเยอะมากนะคะ เนื่องจากว่าเจอภาวะวิกฤตโควิด ไม่สามารถทำงานได้นะคะ ลูกๆที่ไปรับจ้างอยู่กรุงเทพก็ทำงานไม่ได้ต้องพักงาน พ่อแม่ที่อยู่บ้านต้องรับภาระในการดูแลเลี้ยงหลาน ก็มีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องนำเอาผ้าที่ทอเก็บไว้ใช้ออกมาขาย ผืนนี้นี่ไหมเส้นเล็กจริงๆ แล้วก็ทอแน่นมากจริงนะคะ ทอเรียบร้อยมากนะคะ จะสังเกตตรงลายเส้นขอบเหลืองตรงนี้นะคะ เส้นจะเป็นเส้นตรงเลย ให้ท่านผู้ชมได้เห็นลวดลายชัดๆ ผืนจริงสีไม่ได้ออกแดงแบบนี้นะคะ ผืนจริงจะเป็นสีออกโทนเขียวทอง ลายผ้าจะเล็กนะคะ เพราะว่าไหมเส้นเล็กแล้วก็ทอแน่นมากนะคะ ฟืมไม้นะคะ ผืนนี้หน้าผ้า 98 เซนนะคะ ถุงใหญ่มาตรฐาน ท่านใดถูกใจทักทายมานะคะ 4,700 บาท โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ลายโบราณปากกาตรอบดอกมะเขือนะคะ ลวดลายผ้าก็จะมีสีเขียวเหลืองแดงฟ้าตามแบบฉบับผ้าสุรินทร์นะคะ พื้นของผ้าเป็นสีน้ำตาลดำ พื้นเป็นสีน้ำตาลดำนะคะ ลายผ้าก็จะมีสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีแดง ผ้าทอปราณีตมากค่ะ อย่าลืมทักทายกันมานะคะ สีจริงจะเป็นช่วงนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ